เอ้ยคนเรามีวันเหนื่อย เรามีวันท้อ Hey you ก็แค่ลองมองออกไปนอกหน้าต่าง เรื่องที่ไม่ดีเรื่องที่มันเลวร้ายมันอาจจะทำให้เราได้เห็นว่าโลกข้างนอกมันเป็นยังไงบ้างวันมอถึงวันนี้ผ่านเรื่องราวมามากมายก่อนที่ you จะโตทุกคนต้องเคยทำพลาดวันที่ you made it เนาะซึ่ง the look it สักวันต้องเปลี่ยนวันนี้ให้ได้ไม่เคยจะบอกว่า you ไม่ทำไม่ได้ต้องจำเอาไว้ต้องทำไม่ได้ไม่ไม่มีใครมาเดินข้างๆแต่ you ต้องเดินต่อไปข้างหน้าทิ้งทุกอย่างที่ไม่มีค่าแล้ววิ่งออกไปข้างหน้าวิ่งออกไปข้างหน้า Tomorrow we will come back stronger.
Yeah เวเวมันต้องมีแต่คนสู้อยู่กายอาสเตลอย่างทางที่มึงเลือกมันยังไกลไม่มีวันยังบอกกับเพื่อนๆให้กลับบ้านมาหาอยู่กับที่มุมเก่าที่เก่าไม่มีได้ไม่มีแกงใหญ่ไม่มีวันตายเล่นกันให้สุดจัดกันให้หลุดมองกันให้ถึงตายอย่ามาคิดว่าตัวเองยังทำไม่ได้มึงไม่พ่ายหรอมึงก็คิดแค่นี้มึงเป็นไม้หรออ่ะอย่าไปคิดกันให้ถึงตายคิดกันไม่ได้แค่นี้มึงก็ออกไป แค่นี้ don't cry You don't cry me don't write yeah มึงเป็นใครกูไม่รู้มึงต้องการอะไร Big nineteen มึงเป็นใครกูอายุสิบเก้ามึงก็รู้พวกกูหายอ่ะแล้วกูวีดไม่มีหมด yeah และกูแรปสดไม่ได้จดให้พวกมึงดูพวกกบฏ yeah Big block ไม่มีหมดและกูหมดบล็อกยิงหมดก๊อก Damn for you beautiful and กูอยู่กับ my blue อ่ะ
เอ้ย คนเรามีวันเหนื่อย เรามีวันท้อ Hey you ก็แค่ลองมองออกไปนอกหน้าต่าง เรื่องที่ไม่ดีเรื่องที่มันเลวร้ายมันอาจจะทำให้เราได้เห็นว่าโลกข้างนอกมันเป็นยังไงบ้างวันมอถึงวันนี้ผ่านเรื่องราวมามากมายก่อนที่ you จะโตทุกคนต้องเคยทำพลาดวันที่ you made it เนาะซึ่ง the look it สักวันต้องเปลี่ยนวันนี้ให้ได้ไม่เคยจะบอกว่า you ไม่ทำไม่ได้
ไอ้เหี้ยไอ้พวกไหนอะที่บอกว่าแบบกูทำไม่ได้ไอ้สัตว์นี่ไงกูทำให้มึงดูแล้วไอ้เหี้ยยัดแม่ <laughs>